สวัสดีครับ นักเรียน วันนี้พบกับครูบิ๊กอีกแล้ว แต่วันนี้ครูบิ๊กไม่ได้สอนนักเรียนวิชาดนตรีนะครับ วันนี้ครูบิ๊กจะมาสอนนักเรียน วิชา ป้องกันการทุจริต โอเคครับ การทุจริตคืออะไร การทุจริต ก็คือการโกงนั่นเอง คือการที่ไม่ซื่อสัตย์ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้คือ กิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเอง เรามาดูก่อนดีกว่า ว่ากิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเองนั้น มีอะไรบ้าง โอเคครูยกตัวอย่างเช่น เราเนี่ยนำไม้กวาดของห้องเรียนเนี่ยกลับเอาไปใช้ที่บ้าน เนี่ยเพื่อประโยชน์ของตนเอง เพื่อประโยชน์ของใครครับ ของเรา แต่เราลืมไปหรือเปล่าว่า ไม้กวาดนั้นเนี่ยเป็นของโรงเรียนเป็นของห้องเรา อันนี้ก็คือกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเอง อีกอันหนึ่งคุณครูบิ๊กใช้ครูเข้มล้างรถให้ใช้ครูเข้มล้างรถให้ กิจกรรมนี้เพื่อประโยชน์ของตัวครูบิ๊กเองนะครับรถครูบิ๊กจะได้เงาสะอาด แต่ครูบิ๊กทำไมครับครูบิ๊กไม่ได้ล้างเอง ไม่ต้องเปียก ไม่ต้องร้อนตากแดด ให้ครูเข้มทำให้ อันนี้ก็คือกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเอง ซึ่งดูแล้วจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ อีกข้อหนึ่งอ่ะนักเรียนนำช้อน หรือแก้วน้ำก็ได้ของโรงเรียน กลับไปใช้ที่บ้าน เราทำเพื่อตัวเราเองใช่ไหมครับ เราเอากลับไปใช้ ตัวเราเป็นคนนำกลับไปใช้ แต่เราเอากลับไปใช้ที่บ้านทั้งที่ช้อนแก้วน้ำนั้นเป็นของโรงเรียน นี่ก็คือกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเอง เอาอีกอ่ะ ยืมหนังสือห้องสมุด ห้องสมุดเนี่ยเขาจะสามารถยืมหนังสือได้ เอากลับไปอ่านที่บ้าน แล้วเราก็เอานำมาคืน แต่เรายืมหนังสือห้องสมุดกลับบ้านแล้วไม่คืน ใครเป็นคนได้สมุดไปครับหนังสือ เราเป็นคนได้กลับไปที่บ้าน แต่หนังสือเนี่ยเป็นของโรงเรียน เป็นของห้องสมุดแล้วเราก็ยังไม่คืนด้วย อันนี้ก็คือกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเอง อ่ะอีกสักข้อหนึ่ง คุณครูบิ๊ก เอาโทรศัพท์ มือถือ iPhone เลย มาชาร์จแบตเตอรี่ที่โรงเรียน เอาแล้วไง เอามือถือมาชาร์จแบตที่โรงเรียนมือถือเป็นของใครครับ เป็นของคุณครูบิ๊ก แต่เวลาชาร์จแบตเสียบกับอะไรไฟฟ้าใครเป็นคนจ่ายค่าไฟ โรงเรียนเป็นผู้จ่ายค่าไฟเพราะฉะนั้น การกระทำนี้คือกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเอง นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดี อีกอันหนึ่ง คุณครูเนี่ย ใช้น้ำ ของโรงเรียน ซักผ้าตัวเองเอาผ้ามาจากบ้านเลยเอามาซักที่โรงเรียนไม่ต้องเปลืองน้ำที่บ้าน เป็นไงกิจกรรมเนี้ยเพื่อประโยชน์ของตนเองไหม แน่นอน ดูแล้วดูท่าทางจะขี้งกมากกลัวเปลืองน้ำตัวเอง นะครับกิจกรรมที่ครู กล่าวมาทั้งหมด คือกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเอง นักเรียนลองนึก นะครับว่า กิจกรรม เพื่อประโยชน์ของตนเองที่นักเรียนเคยทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือที่โรงเรียนนักเรียนเคยทำอะไรบ้าง นะครับ อ่ะวันนี้ง่ายๆแค่นี้นะครับ ครูมีใบงานให้นักเรียนทำเรื่องอะไรบ้างหนอ ซึ่งทั้งหมดนะครับ ในกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของตนเองเนี่ยมันมาจากระบบคิดฐาน10อ่ะ เรื่องอะไรบ้างหนอเนี่ยคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนกิจกรรมที่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง มากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม มีทั้งหมด 5 ข้อ นักเรียนคิดว่ากิจกรรมอันไหนที่ทำเพื่อประโยชน์ของตนเองมากกว่า ก็เขียนลงไปในช่อง นะครับทั้งหมด5ข้อ ง่ายๆแค่นี้นะครับ วันนี้ ทำใบงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้า ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนทุกๆวิชาที่คุณครูมอบหมายให้โอเคครับ สำหรับวันนี้คุณครูบิ๊กลาไปก่อนครับสวัสดีครับ